สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ คลิปนี้เรามาดูความรักลายธาตุค่ะ ให้กับชาวธาตุน้ำนะธาตุสุดท้ายสำหรับรอบนี้แล้วนะสำหรับวันที่ 1-15 พฤศจิกายน 68 ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้อง Happy Birthday ให้กับคนราศีพิจิกก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆสำหรับคนที่เกิดในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็แล้วกันเนาะเพราะว่าราศีพิจิกส่วนใหญ่ก็จะเกิดในช่วงนี้ ยกเว้นว่าถ้าเป็นลัคนานะคะ ก็อาจจะไม่ได้เกิดช่วงนี้ได้ ก็ขออวยพรให้มีความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นคนโสดก็ขอให้เจอคนที่ใช่ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็ขอให้มีความชัดเจน ลงเอย ถ้าเกิดคุณอยากจะสานสัมพันธ์กับคนคนนี้ก็ขอให้ได้สานสัมพันธ์ลงเอยกัน คนที่มีคู่แล้วก็ขอให้รักกันดูดดื่มแช่มชื่นมีความสุขสมหวังแบบที่คุณชอบนะ แล้วก็ enjoy มีความสุขสดใสเหมือนกับตอนรักกันใหม่ ๆ เลยนะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขก็แล้วกัน เรามาเริ่มต้นดูดวงกันเลยนะ พลังงานในช่วงจังหวะเวลานี้นะ1-15 พฤศจิกายนนะ ความรักของคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะ ถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ในราศีธาตุน้ำตามแบบช่องของเปิ้ลหรือเปล่านะ สามารถเช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปได้ค่ะ เพราะว่าช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะ จะแบ่งไม่เหมือนไทย ถ้าตรงกับช่องของเปิ้ลคุณดูได้เลย แต่ถ้าไม่ตรงแปลว่าราศีที่คุณทราบอยู่ เป็นราศีแบบไทยลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อนว่าตรงมากน้อยแค่ไหนนะ ถ้าอยากจะดูแบบไทยร่วมด้วยก็สามารถทำได้นะกับอีกแบบหนึ่งคือการดูแบบลัคนา ถ้าเกิดคุณรู้เวลาเกิดของคุณเป๊ะๆแนะนำให้ลองหาลัคนาดูนะ ช่องของเปิ้ลมีสอนหาลัคนาอย่างง่ายเอาไว้ให้ ช่องของเปิ้ลจะยึดวันเกิดหรือว่าดาวอาทิตย์นะ แล้วก็ลัคนาเป็นหลัก ส่วนราศีแบบไทยดาวอื่นๆเนี่ย ถ้าคุณอยากจะดูร่วมด้วย ก็สามารถทำได้ลองดูได้เลย เนื่องจากคลิปแบบนี้เป็น general reading นะทำให้คนหมู่มาก พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ดูเป็น entertainment ดูเป็นแนวทาง guideline จะดีที่สุด ถ้าอะไรที่สามารถนำไปปรับใช้และความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นได้ ก็ยินดีมาก ๆ เลยนะคะไพ่ที่เราจะใช้มี 4สำรับนะคะ Love Story Oracle นะคะ Correct Emotion Cards นะคะ Tarot แล้วก็ Romantic Lenormand นะคะ มาเริ่มกันเลย คนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะ Energy ในช่วงนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณคะ ไม่ว่าจะสถานะไหนนะ โสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่ามีคู่แล้วก็ตามมาค่ะธาตุน้ำ ไพ่บอกว่าโซกนะคะมันอาจจะมีการแบบเปลี่ยนแปลง มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ต้องมีการปรับจูนอะไรอย่างงี้เนาะ อะไรที่มันจบไปแล้ว อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยมันก็จะจบไปค่ะ ผ่านไปแล้วมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ มี chapter ใหม่ มีอะไรดีๆ เกิดขึ้นมาก็เป็นไปได้นะ เรามาดูค่ะเพราะคิดว่ามันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตคุณนะ บางคนถ้าความรักดีมันอาจจะมีลูกอาจจะมีการแบบมีการมีลูกมีบุตร หรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ มันจะมีชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลง มีการแบบทำอะไรให้มันดีขึ้น คนโสดก็อาจจะมีการกลับมาพัฒนาตัวเองดูแลตัวเองให้สวยหล่อมากขึ้น แล้วก็ได้ไปเจอบางคนไป up skill ไป up ความรู้ แล้วก็ได้ไปเจอคนใหม่ๆ ก็เป็นไปได้มันก็อาจจะมี chapter ใหม่คือได้รู้จักคนใหม่ๆ อะไรแบบนี้ก็ได้ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอย่างที่บอกนะ ตอนที่เปิ้ลอวยพรอยากให้แบบพัฒนานู่นนี่นั่นใช่ไหมมันก็มีโอกาสถ้าเกิดไม่ได้พัฒนากับคนนี้มันก็อาจจะมีคนใหม่ ๆเข้ามา ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าพลังงานไพ่ใบนี้เนี่ยมันจะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้าง เรามาเริ่มที่ Character Emotion Cards ก่อนอะพลังงาน energy ของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้ คนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะ พลังงานความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง 5 ใบนะคะให้กับคนราศีธาตุน้ำค่ะ รักอิสระรสนิยมดี เอาแต่ใจตัวเอง ขี้ลืม เรียบร้อยแล้วก็รักตัวเองดูแลตัวเองดีเห็นไหมเมื่อกี้บอกแล้วว่า energy ของคนโสดคุณอาจจะกลับมาโฟกัสพัฒนาตัวเองให้ตัวเองแบบดูดีขึ้นไปออกกำลังกาย ไปเรียนแต่งหน้าไปเรียนบุคลิกภาพไปอะไรก็ได้ที่แบบมันเป็นการรักตัวเองแล้วทำให้เราดูดีขึ้นอะไรแบบนี้เนาะถ้าเกิดคุณโสดอยู่เปิ้ลคิดว่าคุณยัง enjoy life อยู่นะยัง happy ดีดากลับมาดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อาจจะยังเลือกเยอะเลือกมากอยู่เราอาจจะมีคนในใจก็ได้ว่าเราแบบโฟกัสคนนี้เพราะมันมีไพ่เอาแต่ใจตัวเองเนาะคือฉันก็ยังอยากได้คนนี้ฉันก็รอคนนี้อยู่ก็เป็นไปได้ หรือถ้าเราโสดแบบไม่ได้มีใครในใจนะเราก็ยังรักตัวเองอยู่เนาะเราก็อาจจะยังไม่ได้สนใจใครมากเป็นพิเศษ หรือถ้ามันมีคนเข้ามาคุณก็จะค่อยๆพิจารณาเนอะว่าเหมาะสมคู่ควรไหมนู่นนี่นั่น อาจจะไม่ได้รีบเนาะหรือบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงการ move on กำลังพยายามจะตัดใจลืมคนเก่าๆ ก็เลยกลับมารักตัวเองมาดูแลตัวเองเหมือนแบบ จะมาปรับเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนใหม่แบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ energy ของคนโสดถือว่าค่อนข้างดีมาก ถ้าคนที่มีความสัมพันธ์เนาะไม่ว่าจะเป็นคนคุยหรือความสัมพันธ์ชัดเจนเนี่ยคุณก็จะดูแลตัวเองค่อนข้างดี อาจจะแบบดูเขาเรียกนะ ค่อนข้างจะเป็นอิสระกับแฟนนะคือไม่ได้ไปผูกติดจนเกินไปต่างคนต่างมีอิสระภาพมีชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ยก็ดีเหมือนกันเปิ้ลคิดว่า energy มันก็เลยอาจจะเบาๆ สบายๆ ไม่ค่อยได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเท่าไหร่นะ บางคนอาจจะเหมือนเปลี่ยนงานใหม่เปลี่ยนที่อยู่หรือไปทำอะไรใหม่ๆ มันก็เลยทำให้เราเหมือนมีเรื่องให้โฟกัสนะมีเรื่องให้เราสนใจมากกว่าในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้ พอความรักความสัมพันธ์มันเดิมๆเนอะเราก็เลยเหมือนอะไม่ได้ไปสนใจมากหันไปโฟกัสในเรื่องอื่นๆนะโดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลตัวเองอะไรแบบนี้เนอะหรือทำอะไรเพื่อตัวเองแบบนี้ก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของความรู้ skill อะไรต่างๆ ได้ทั้งหมดนะคะ ก็เป็น energy ที่ดีนะ การที่ไม่ผูกติดกับคนรักมากจนเกินไปอ่ะเปิ้ลมองว่ามันก็จะไม่หนักไม่อึดอัด ไม่ทำให้คู่รู้สึกไม่โอเคนะคะ ถือว่าเป็น energy ที่ดีนะคะ มาเรามาเริ่มกันที่ทาโร่เลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นที่คนโสดนะ คนโสดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะ energy ในช่วง 15 วันนี้ 1-15 พฤศจิกายนจะเป็นยังไงบ้างนะ คนธาตุน้ำนะกรกฎพิจิกมีน8 เหรียญค่ะ 7 เหรียญ 4 ดาบ The World แล้วก็ The Fool แล้วก็ Death จริงด้วยอ่ะเหมือนที่บอกเลยทั้ง Correct Emotion Card แล้วก็ไพ่เลอนอมองบอกเหมือนกันนะ หลายหลายคนเนี่ยเพิ่งจบความสัมพันธ์มา อยากจะพักเบรก ยังไม่อยากมีความรักความสัมพันธ์อยู่ในช่วงการพยายามลืมหรือ move on คุณก็เลยกลับมาดูแลตัวเองเนาะกลับมา enjoy พยายามทำตัวเองให้มีความสุขพยายามจะปลดปล่อยตัวเองให้อิสระเนาะถึงแม้ว่าในใจมันยังไม่ได้ move on ได้100%หรอกเปิ้ลคิดว่ามันก็ยังมีความคิดถึง ยังมีการคิดทบทวน ยังมีการแบบพักเบรก มีความแบบระลึกถึงบ้างอะไรแบบนี้ยังมีความวนๆอยู่บ้าง แต่เปิ้ลคิดว่าคุณพยายามแล้ว แล้วมันจะสำเร็จด้วยนะ เพราะไพ่ The Fool เป็นไพ่ใบสุดท้ายเปิ้ลมองว่าคุณจะสามารถตัดจบได้ ถ้าเกิดคนไหนคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ไหวแล้วล่ะ ฉันพยายามจะลืมคนนี้แล้วกลับมาพัฒนาตัวเอง คุณจะทำได้ คุณจะหาเรื่องโฟกัสเห็นปะคุณจะกลับมาดูแลตัวเองบางทีมันมีเรื่องให้คุณโฟกัสนอกจากเรื่องความรักความสัมพันธ์อ่ะอาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือเป็นอะไรที่คุณสนใจเห็นปะคุณก็จะสนใจในสิ่งที่คุณอยากจะสนใจ แล้วก็พยายามเดินหน้าใช้ชีวิตของคุณไปโอเค มันอาจจะเป็นช่วงในการที่เยียวยาเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่ แต่เปิ้ลคิดว่าคุณจะทำได้สำเร็จนะไพ่ Death คือมันจะเป็นการจบและเริ่มต้นใหม่เหมือนไพ่ใบนี้เลย มันเป็นการ rebirth ค่ะ เป็นการจบสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ และคุณจะสามารถทำได้ มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของชีวิตคุณในช่วงจังหวะเวลานี้เท่านั้นเองและมันจะดี แต่ถ้าเกิดคนบอกว่าเออฉันไม่ได้เลิกกับใครหรือฉันไม่ได้มีอะไร ถ้าคุณมีคนในใจนะ คุณก็พยายามจะตัดจบกับคนนี้เหมือนกันแบบ ไม่เอาแล้วเรารอคนนี้มานานเกินไปแล้วมันเหมือนแบบมันเสียเวลาชีวิตฉันต้องการไปเริ่มต้นใหม่แล้วแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดคุณโสดสนิทเลยนะแบบไม่มีการสนใจอะไรใครนะคุณก็จะโฟกัสในเรื่องหน้าที่การงานการเงิน แล้วก็ลั้นลาของคุณไป ไม่ได้เห็นว่าคุณอยากจะมีคู่ขนาดนั้นนะเปิ้ลรู้สึกว่าคุณแบบฉันตายด้านละเออสงสัยฉันจะเป็นคนที่ไม่มีคู่ละ หรือว่าเกิดจะมีก็เดี๋ยวมันก็เข้ามาเอง คือไม่ได้โหยหาอะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณก็ใช้ชีวิตได้ The Fool กับไพ่ The World ขึ้นมาคู่กันนะคือ คุณมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ คุณรู้สึกว่าเออมันก็อิสระดีเหมือนกันนะ บางทีถ้าเกิดมีความรักแล้วมันทุกข์อ่ะไม่มีก็อาจจะ happy กว่า แล้วคุณก็มีเรื่องอะไรให้คุณทำมากมายนู่นนี่นั่นเนาะคุณก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรักขนาดนั้น เพราะฉะนั้น energy โดยรวมมันถือว่าไม่ได้แย่เลย ถ้าเกิดคุณโสดสนิทนะ คุณก็คือเหมือนแบบลั้นลา มีความสุข ถ้ามันมีเข้ามาก็มีละกัน แต่ถ้ามันไม่มีก็ช่วยไม่ได้นี่ฉันก็ใช้ชีวิตไป แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในช่วงของการที่ move on อยู่เปิ้ลคิดว่าคุณจะสามารถทำได้สำเร็จได้ในที่สุดก็เป็นกำลังใจให้ chapter ใหม่กำลังรอคุณอยู่นะอดีตต้องปล่อยผ่านไปแล้วค่ะ เราไม่สามารถไปแก้ไขอดีตได้เนาะให้เราเดินหน้ากับปัจจุบัน และเราจะได้ไปมีอนาคตที่มีความสุขนั่นเองนะคะ นี่คือ energy ของคนโสดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ เรามาเปิด Love Story Oracle ค่ะ เป็นคำแนะนำหนึ่งใบให้กับคนโสดธาตุน้ำนะไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้างไพ่ออกมาแล้วบอกว่า Family คุณจะไปสนใจในเรื่องของครอบครัวมากขึ้นนะ บางทีบางคนอาจจะมีลูกเห็นไหมมือเล็ก ๆ บางคนอาจจะมีลูกอาจจะสนใจแบบเกี่ยวกับลูกของตัวเองอะเพราะเราเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นหลานลูกหลานเนอะเด็ก ๆ ก็ได้ หรืออาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องได้หมดเนอะเราจะโฟกัสหรือให้ความสำคัญกับครอบครัว มากขึ้น แต่มันจะไม่ได้เป็นเชิงคู่รักเนอะเปิ้ลคิดว่ามันจะเป็นคนรอบตัวที่เป็นพ่อแม่พี่น้องญาติลูกอะไรเงี้ยมากกว่าที่จะเป็นคู่รักเนอะเพราะว่าเราอาจจะรู้สึกว่าไม่เอาละความรักเหนื่อยเหลือเกินอะไรแบบนี้ การอยู่คนเดียวหรือการไม่มีคู่จริง ๆ เราก็อยู่ได้แล้วก็มีความสุขเราก็เติมเต็มอะไรอย่างอื่นด้วยตัวเราเองได้ ความรักอาจจะไม่เป็นคำตอบสุดท้ายอะไรเงี้ยเนอะสำหรับคุณนะในเรื่องของความรักแบบคู่รักเนอะเราอาจจะมีอย่างอื่นที่มาเติมเต็มได้ คุณก็ไปโฟกัสอย่างอื่นที่มาเติมเต็มความสุขให้ตัวคุณเอง มากกว่าที่คุณจะไปสนใจในเรื่องของคู่รัก ก็เป็นไม่ได้ energy ของคุณมันก็เลยเหมือนเป็นการแบบอยู่กับครอบครัว ไม่ได้ดูเหงานะ เพราะเปิ้ลรู้สึกว่าคุณก็มีคนรอบตัวจากไพ่ Family เนี่ย ถ้าตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเหงาเราท้อแท้นะ คุณหันไปมองรอบตัวเลยค่ะ คนรอบตัวคุณไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติหรือว่าเพื่อนสนิทนะก็ถือว่าเป็นครอบครัวของเราเหมือนกันเนาะ คนเหล่านี้เขาจะอยู่ห้อมล้อมคุณ แล้วก็ดูแลคุณเป็นกำลังใจให้คุณ แล้วก็ไม่ได้ทำให้คุณเหงาเลยนะไปคิดว่าคุณอยู่ได้ โดยที่คุณมีความสุขแล้วก็ complete ชีวิตของคุณได้ด้วย อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์เลยก็ได้ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับปิดกั้นเนอะพอ energy คุณดีขึ้น คุณมีความสุขมากขึ้น พอมันมีคนเข้ามาคุณก็แค่พิจารณาค่ะว่าน่าสนใจไหมเข้ามาแล้วดีกว่าอยู่คนเดียวไหมถ้าน่าสนใจคุณก็รับพิจารณาไว้เท่านั้นเอง แต่ถ้าเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณแย่ลง หรือคุณรู้สึกว่าคุณจะไม่มีความสุขอะไรเงี้ย คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องมีคู่ถูกปะเพราะว่าถ้าเกิดมีมันต้องดีกว่าเดิม ถ้าเกิดมีแล้วมันไม่ดีก็อย่าไปเอาแค่นั้นเองนะคะ นี่คือ energy ของคนโสดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ ต่อไปมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จะได้พัฒนาสมหวังลงเอยอะไรยังไงไหมมาดูกันนะคะ1-15 พฤศจิกายนนะคะ คนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มาไพ่บอกว่าเดทว้าวขึ้นมาเหมือนคนโสดเลย8เหรียญ9ถ้วยนะคะ7เหรียญ High Priestess ค่ะ แล้วก็ Judgment อะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หลาย ๆ คนอาจจะไปอยู่ในภาวะความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นเนาะ และคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเออมันไม่โอเคกับความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้ บางคนแบบไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าฉันเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบเพราะว่าเขามีคู่มีแฟนแล้ว คุณก็อาจจะได้รู้ความจริงในช่วงจังหวะเวลานี้นะ ไพ่ Judgment กับไพ่ Death ขึ้นมา มันหมายถึงว่าคุณจะได้รู้ความจริงแล้ว แล้วคุณก็จะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่เนาะ เราไม่ได้อยากอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบนี้ แล้วคุณก็อาจจะอยากตัดจบความสัมพันธ์นี้เนาะ เพราะเราไม่ได้อยากอยู่ในสภาวะของการที่แบบเป็นคนอยู่ในเบื้องหลังคนไม่ชัดเจน คนที่ไม่สามารถเปิดเผยได้อะไรแบบนี้เนาะเปิ้ลคิดว่าคุณก็จะ คิดมากขึ้นละ อยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่าน คือเอาจริงจากไพ่ใบนี้ถามว่ามันชัดเจนเลยไหมว่าเราจะ ตัดจบกับเขาได้เปิ้ลคิดว่ามันมีหลายเคส บางคนก็คืออาฉันรู้แล้วว่าฉันจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันอยู่ในสถานการณ์การเปลี่ยนผ่านค่ะ ค่อยๆทำใจ ค่อยๆเยียวยาตัวเอง เวลาจะเป็นตัวพิสูจน์หรือว่าเป็นตัวทำให้คุณค่อยๆดีขึ้นเนอะ judgment คือมันต้องใช้เวลาในการเยียวยา แล้วก็ต้องปล่อยวาง ในเมื่อคุณไปรู้แล้วว่าเขามีคู่มีแฟนละ คุณชัดเจนแล้วว่าเหมือนเรารู้ความจริงอะว่า เขาคงไม่สามารถพัฒนากับเราได้ เขาคงคุยกับเราแค่ เป็นคนในความลับอะไรเงี้ยมันคงไม่มีโอกาสหรอกที่เขาจะพัฒนาเราไปเป็นคนที่จริงจังจริงใจประมาณนี้พอคุณรู้ความจริงคุณจะอยู่ใน process ของการที่ค่อยๆถอนตัวออกมาอะไรประมาณนี้ก็ได้ หรือบางคนอ่ะเราก็ advance ไปกว่านั้นนะคือในเมื่อเป็นแบบนี้ละรู้ละว่าเขาคุยกับเราแค่เป็นการคุยเล่น ไม่ว่าเขาจะมีคู่หรือไม่มีคู่ก็ตาม แต่ว่ามันคงไม่มีโอกาสพัฒนา คุณก็จะเหมือนเปลี่ยนผ่านอะแทนที่จะเป็นคนคุยหรือจะพัฒนาในเชิงคู่รัก คุณก็บอกว่าโอเคงั้นเราก็เป็นแค่คนคุยลันลาแบบนี้แหละเป็น one night stand หรือว่าคุณก็จะไม่ไปจริงจังกับเขาละ หรือคุณอาจจะเป็นได้แค่เพื่อน คุณก็จะ treat เขาเป็นเพื่อน เป็นคนคุยอะไรโดยที่คุณจะไม่ได้รู้สึกอยากจะไปพัฒนาสานสัมพันธ์อะไรกับเขาแหละก็ได้นะ อันนี้คือเป็นขั้น advance นะคือบางคนก็ทำได้ บางคนก็ทำไม่ได้นะ อันนี้ก็อยู่ที่แต่ละคนก็แล้วกันนะ แต่ sense ของคุณจะแรงค่ะ ถ้าเกิดคุณคุยโดยที่คุณยังไม่รู้เลยว่าเขาเนี่ยมีคู่มีแฟนแล้วไหมหรือเขาคุยกับคุณแค่เล่นๆ คุยเป็นแค่คนคุย ไม่ได้คิดจะพัฒนาจริงจัง ก็ต้องบอกค่ะว่าให้คุณเชื่อ sense ตัวเองไพ่ High Priestess ขึ้นมาเนี่ยจริงๆอ่ะมันมีสัญญาณบอกคุณนะ บางคนอาจจะเอ๊ะในใจอยู่แล้วก็ได้ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันไม่พัฒนาทำไมมันอยู่อย่างนี้มานานแล้วเป็นเพราะว่าอะไรเปิ้ลคิดว่าลึกๆคุณรู้อยู่แก่ใจ ถ้าเกิดคุณดึงสัญชาตญาณนั้นออกมาใช้ คุณจะรู้ค่ะว่านั่นคือความจริงอยู่แล้วที่คุณรู้อยู่แล้ว แต่คุณอาจพยายามจะบอกปัดปิดตาข้างนึงอะไรพยายามจะไม่ยอมรับความจริงในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้ก็ได้ แต่จังหวะเวลานี้คุณจะค่อยๆยอมรับความจริงมากขึ้น แล้วก็พยายามหาทางออกให้กับตัวเองนะว่าฉันไม่ได้อยากอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบนี้หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยฉันต้องทำไง ฉันอาจจะเปลี่ยนความรู้สึกเป็นคบกับเธอแค่คนคุย เป็นความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจน เหมือนกับที่เขาคิดกับเราก็ได้ แล้วเราก็จะไม่รู้สึกทุกข์ก็ได้ หรืออ่ะไม่ละฉันจะตัดจบ ฉันจะออกมาแล้วฉันจะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรกับคนใหม่ๆที่คู่ควรกับฉันมากกว่าอะมันเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านนะ ไม่ได้บอกว่ามันจะแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมืออย่างรวดเร็ว เพราะไพ่ judgment คือมันถ้าเกิดมันหมดกรรมมันคือหมดกรรมอะนึกออกปะมันก็ถึงเวลาของมันมันเป็นไปตามสถานการณ์ที่มันควรจะเป็นไป คนคนนี้เข้ามาก็อาจจะมาสอนคุณให้คุณได้เรียนรู้การใช้ชีวิตให้คุณรู้ว่าความรักจริง ๆ มันคืออะไรทำให้รู้ว่าบนโลกใบนี้มันก็มีสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรหลายอย่างนะแล้วพอคุณผ่านมันมาได้คุณก็จะเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันก็มีแบบนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วคุณก็จะเข้าใจมากขึ้นเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณทุกข์ร้อนขนาดนั้นนะแต่มันก็จะมีความเหมือนยังลังเลเนาะอาจจะยังไม่แน่ใจว่ามันจะต้องทำยังไงในสถานการณ์นี้แต่รู้แล้วล่ะว่าสถานการณ์ที่เจออยู่มันเป็นอะไรยังไง ก็เป็นกำลังใจให้ละกัน ถ้าเกิดอยู่ในสถานการณ์ที่มัน toxic ที่มันไม่ดีคุณเห็นความจริง ก็ขอให้คุณหลุดออกมาได้ก็ละกันนะ แต่ถ้าเกิดคุณ enjoy มีความสุขคุณไม่รู้สึกว่าคุณคาดหวังหรือคุณอยากจะลงเอยแต่งงานจริงจังอะไรกับคนคนนี้ แต่คุณยังอยากจะคุยแบบลันลาไปเรื่อยๆ แล้วคุณมีความสุขเปิ้ลก็คิดว่าคุณก็สามารถอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้ต่อไปนะคะ ต่อมา Love Story Oracle นะคะ1ใบให้คน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุน้ำค่ะ1ใบนะคนธาตุน้ำขออภัยนะคะ คนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะไพ่อยากจะบอกว่า balance มันมีเรื่องของความหยินหยางเกิดขึ้นนะเนี่ยมันมีไพ่ High Priestess ก็เป็นไพ่ของอารมณ์แปรปรวนเหมือนกันบางทีมันอยู่ในช่วงของการชั่งใจอยู่อย่างที่บอกเปิ้ลถึงบอกว่าไม่ได้เห็นนะว่ามันจะตัดจบได้ชัดเจนในเดือนนี้ในช่วงจังหวะเวลานี้แต่มันเป็นการเหมือนเราเห็นความจริงมากขึ้นละแล้วเราก็มาเหมือนพยายาม trade off เนอะข้อดีข้อเสียควรจะทำยังไงดีจะอยู่หรือจะไปหรือจะยังไงดีเนอะมันมองเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นซึ่งนี่คือข้อดีค่ะพอเรารู้ความจริงละเราเข้าใจเรายอมรับมันคุณจะสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ หลุดออกมาจากสถานการณ์ที่เดิมๆได้บางคนอาจจะเปลี่ยนวิธีคิดบางคนอาจจะหลุดออกมาจากสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้เลยอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้ทั้งหมดนะก็ขอให้คุณสมดุลให้ดีค่อยๆคิดยังไม่ต้องรีบแล้วเดี๋ยวคุณจะสามารถเปลี่ยนผ่านสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะนี่ก็คือเป็น energy ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนต่อมาคนมีคู่บ้างคนมีคู่ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะคนมีคู่ก็คือคนที่เป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้มาดูกันค่ะความรักของคุณในช่วงวันที่1ถึง15พฤศจิกายนนะจะเป็นยังไงบ้างคนมีคู่ มาค่ะไพ่บอกว่า Magician สี่ถ้วย The Moon 2เหรียญค่ะแล้วก็6ดาบแล้วก็9เหรียญนะสถานการณ์คนมีคู่ค่ะดูเหมือนแบบมัน สถานการณ์คนมีคู่ค่ะสถานการณ์ความสัมพันธ์นะเปิ้ลมองไปเรื่อยๆเนาะคือถามว่ามีความทุกข์ไหมก็อาจจะไม่เชิงนะมันอาจจะมีความคลุมเครือมีความกังวลใจอะไรอยู่บ้างนะมันมีไพ่สี่ถ้วยกับมีไพ่ The Moon ไปคิดว่ามันเป็นไพ่ของการที่แบบมีความเยอะเนาะเรามีความคาดหวังอะไรบางอย่างแล้วมันก็อาจจะไม่เป็นไปตามนั้นแล้วเราก็เลยอาจจะเบื่อเซ็งหน่อยไปได้ซึ่งไอการเบื่อเซ็งหน่อยในไพ่เนี้ยมันไม่ได้บอกหรอกว่ามันเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเปล่าถ้าเกิดความสัมพันธ์ของคุณโอเคอยู่นะมันคือไปเรื่อยๆแหละแต่มันอาจจะมีเรื่องไม่ได้ดั่งใจในเรื่องอื่นๆในเรื่องการงานในเรื่องการเงินในเรื่องการจัดการในเรื่องการหมุนเงินอะไรแบบนี้ก็ได้ความสัมพันธ์ของคุณก็คือจะไปเรื่อยๆเนาะไม่ได้เห็นว่าหวือหวาไม่ได้เห็นว่าว้าวมีความสุขอะไรถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องอื่นๆแล้วคุณเบื่อเซ็งความสัมพันธ์ของคุณโอเคใช่ไหมไปคิดว่าคุณชวนกันไปเที่ยวนะถ้าคุณได้เนี่ยไพ่หกดาบคือไปทะเลไปเที่ยวไปออกไปข้ามน้ำข้ามทะเลอะไรเงี้ยแล้วคุณก็ไปมีความสุขนะ ไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างคุณจะมีความสุขมากขึ้นความเบื่อเซ็งในเรื่องของการงานการเงินอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดปัญหาของคุณไอ้ความเบื่อเซ็งของคุณเนี่ยมันคือเรื่องความสัมพันธ์เพราะมันก็จะมีความไม่ค่อยได้ดังใจบางทีมันไม่ได้เป็นเรื่องเยอะนะเพราะคิดว่ามันเป็นความเยอะของคุณเองก็ได้หรือเป็นความคาดหวังของคุณเองก็ได้แต่คู่คุณไม่สามารถปรับเปลี่ยนให้คุณได้ มันก็เลยทำให้คุณวิตกกังวลหรือเบื่ออะไรเงี้ยขี้เกียจคุยด้วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้คุยทีไรก็เซ็งทุกทีอะไรเงี้ยคุณก็เลยอาจจะแบบอ่ะงั้นฉันก็ไม่อยากจะคุยกับเธอเยอะไม่อยากปะทะไม่อยากทะเลาะฉันก็จะลั้นลาใช้ชีวิตของฉันไปหาอะไรทำให้เรามีความสุขโดยที่อาจจะไม่ต้องไปโฟกัสที่คู่เยอะมากอ่ะแบบนี้ก็ได้คือเราจะเรียนรู้ที่เราจะใช้ชีวิตกับคู่เรานะว่าทำยังไงให้เราไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันก็เป็นไปได้แต่มันก็ต้องทำใจยอมรับปล่อยวางนะคือเปิ้ลรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณยังไม่ทำใจยังไม่ยอมรับยังไม่ปล่อยวางถึงแม้จะไม่พูดคุยไม่ทะเลาะไม่ปะทะแต่คุณก็จะเบื่อเซ็งอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมีความวิตกกังวลไปเรื่อยๆแบบนี้ก็เป็นไม่ได้ให้เรากลับมาถามตัวเองค่ะว่าสิ่งที่เรารู้สึกกับคู่เราเนี่ยหรือไอสิ่งที่คู่เราเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจเนี่ยมันเป็นเพราะความเยอะของเราเองหรือเปล่าหรือมันเป็นอารมณ์ของเราที่ตอนนี้มันมีความสวิงหรือว่าจริงๆมันเป็นความที่เรารับไม่ได้จริงๆมีปัญหาเนี่ยทุกครั้งคุณก็ไม่โอเคทุกครั้งคุณยอมรับมันไม่ได้จริงๆคุณก็ต้องมาพูดคุยแก้ปัญหากับคู่เนาะแต่บางอย่างถ้ามันแบบจริงๆมันก็ปล่อยผ่านได้มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่คุณก็ปล่อยไปเนาะหกดาบมันเป็นไพ่ของการปล่อยวางทำใจแล้วก็ปล่อยไปถ้าคุณปล่อยวางได้คุณจะมีความสุขมากขึ้นเนาะแต่ถ้าอะไรที่มันไม่ได้จริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบให้อภัยไม่ได้จริงๆอ่ะมันก็จำเป็นจะต้องมาพูดคุยกันแบบจริงจังเนาะเราแก้ปัญหาร่วมกันการซุกไว้ใต้พรมมันก็จะทำให้คุณเซ็งนอยแบบเนี้ยไปเรื่อยๆแต่จังหวะช่วงเนี้ยถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมจะสื่อสารพูดคุยเนี่ยก็จัดการด้วยตัวเองไปก่อนไพ่ Magician แปลว่าคุณจะสามารถจัดการอารมณ์ของคุณได้โดยที่ไม่ได้ปะทะทะเลาะนะคุณจะสามารถทำได้ดีอ่ะคุณก็ไปโฟกัสเรื่องอื่นก็ได้ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณมีปัญหาความสัมพันธ์คุณจะเลือกที่จะเปลี่ยนโฟกัสไปทำอย่างอื่นมากกว่ามีอะไรหลายอย่างให้คุณทำแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าอ่ะฉันก็โอเคด้วยตัวเองเนาะคือฉันจะไม่พึ่งพาความสุขกับคู่ละฉันจะพึ่งพาความสุขกับตัวเองอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยไปได้เรื่อยๆพอพ้นจังหวะช่วงนี้แล้วคุณรู้สึกว่าอารมณ์ของคุณสวิงน้อยลงคุณโอเคคุณเป็นเหตุเป็นผลและไอ้เรื่องที่คุณไม่โอเคกับแฟนคุณเนี่ยเป็นเรื่องที่คุณรับไม่ได้จริงๆเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องมีการแก้ไขหรือพูดคุยจริงๆพอถึงเวลานั้นเราค่อยกลับมาพูดคุยกันเนาะอย่าเพิ่งแก้ปัญหาหรือชวนทะเลาะกันในตอนที่อารมณ์เราไม่ดีเนาะไพ่เดอะมูนกับไพ่สี่ถ้วยมันคือมีความแบบ มันไม่โอเคอะนึกออกปะมันก็เลยอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะได้คือเปิ้ลรู้สึกว่าคุณแบบไม่มีกระจิกกระใจอยากจะทะเลาะด้วยคุณก็แบบงั้นปล่อยไปก่อนเถอะเบื่อเหลือเกินแบบมันเหมือนเดิมนู่นนี่อะไรก็ได้เนาะเราก็ไปโฟกัสอย่างอื่นวิธีแก้ของคุณนะตอนนี้ไปคิดว่าคุณก็ไปหาอะไรทำเนอะ Magician มันมีอะไรหลายอย่างต้องทำไปเล่นเกมไปเหมือนแบบทำสวยทำหล่อออกไปเจอเพื่อนอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองเนอะไพ่9เหรียญคือ enjoy ชีวิตด้วยตัวเองค่ะโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาคู่เยอะเนอะแล้วทุกอย่างมันจะโอเคนะแล้วพอพ้นอารมณ์มันดีขึ้นนะเพราะอารมณ์เป็นเรื่องของความรู้สึกเนอะเวลาเปลี่ยนไปอารมณ์ของคุณก็เปลี่ยนไปถูกไหมบางทีก็ดิ่งบางทีก็ดีบางทีก็มีความสุขเพราะฉะนั้นอารมณ์มันไม่นิ่งอยู่แล้วเราให้เวลาผ่านไปก่อนพอเราทำนู่นทำนี่แล้วเรามีความสุขด้วยตัวเองอ่ะพออารมณ์เราดีขึ้นเราจะรู้สึกว่าเราขุ่นมัวกับแฟนเราน้อยลงเราก็สามารถเปิดใจพูดคุยได้หรือบางทีอ่ะพอเราอารมณ์ดีขึ้นเราอาจจะรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องงี่เง่าเนอะจริงๆเราก็ไม่เห็นจะต้องไป อะไรกับแฟนเราเยอะขนาดนั้นเลยก็ได้ คุณก็อาจจะปล่อยผ่านเรื่องนั้นไปโดยที่ไม่ต้องหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งแล้วคุณก็อาจจะทำใจยอมรับ แล้วหลังจากนี้ไปถ้ามันมีเรื่องนี้อีกคุณก็จะไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วเนอะเพราะเราเข้าใจเรายอมรับในข้อเสียของแฟนในเรื่องนี้ได้แล้วก็เป็นไปได้ คือโดยรวมมันถือว่า energy ไม่ได้แย่นะ ถ้านอยดิ่งในเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์ชวนกันไปเที่ยวคุณจะดีขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็นความนอยดิ่งเบื่อในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณก็ไปหาอะไรทำที่คุณมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคู่ คุณก็จะผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างมีความสุขนะคะ และนี่ก็คือ energy ของคนมีคู่ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไร balance ขึ้นมาเหมือนคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลย คุณต้องสมดุลเห็นปะคือคุณต้องสมดุลอารมณ์ก่อน เพราะว่ามันมีความสวิงอย่างที่เปิ้ลบอก มันมีความนอยความดิ่ง คุณต้องถามตัวเองก่อนว่า ตอนนี้ฉันดิ่งใช่ไหมฉันนอยจนเกินไปใช่ไหมเรื่องที่เรากังวลหรือเราเซ็งเราเบื่อเราทะเลาะกับแฟนเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือเปล่าเราก็ต้องสมดุลอารมณ์ถ้าเรารู้แล้วว่ามันเป็นการดิ่งของเราเอง แฟนก็ปกติดีมันก็เป็นอย่างนี้ของมันมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ฉันเป็นของฉันเองใช่ไหมเราก็ต้องไปหาอะไรทำที่ทำให้เรามีความสุขก็คือค่อยๆเยียวยาตัวเองเนาะโดยที่ไม่ต้องเกี่ยวกับแฟนอ่ะคุณก็จะสมดุลในด้านหนึ่งละแต่ถ้าเกิดคุณมีปัญหาในเรื่องงาน คุณก็ไปพยายามปรับสมดุลโดยการไปเที่ยวกับแฟนอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันต้องมีการปรับจูนสมดุลอารมณ์ตัวเองให้ดี คนธาตุน้ำจริงๆมันมีข้อดีคือเวลาคุณไปอยู่ในไหน คุณก็จะปรับเปลี่ยนไปตามนั้นได้เป็นอย่างดี คุณก็อย่าเอาตัวเองไปอยู่ใน energy ที่ไม่ดี อย่าไปอยู่ใน energy ที่ toxic นะแล้วคุณจะดีขึ้น คุณอยู่ใน environment ที่ไม่ดีในเรื่องหน้าที่การงานการเงิน คุณก็ต้องเปลี่ยน energy โดยการไปอยู่กับครอบครัวอยู่กับแฟน และมีความสุขคุณก็จะรู้สึกดีขึ้น ผ่อนคลายขึ้น ถ้าคุณอยู่กับแฟน คุณรู้สึกว่ารำคาญเบื่อขี้เกียจทะเลาะหงุดหงิดนู่นนี่ คุณก็ไปอยู่ใน environment ที่คุณชอบ อาจจะเป็นการทำกิจกรรมกับเพื่อนฝูงสังคมเล่นเกมอ่านหนังสือทำอะไรก็ได้ที่คุณมีความสุขนะ แล้วคุณก็จะค่อยๆดีขึ้นเองเมื่อกี้ว่าคนธาตุน้ำเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนอารมณ์ไปตามบรรยากาศ คุณก็ไปหาบรรยากาศที่คุณชอบ แล้วคุณก็จะรู้สึกดีขึ้นนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือคำทำนายในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนธาตุน้ำทั้งหมดนะกรกฎพิจิกมีนในช่วงวันที่ 1-15 พฤศจิกายนค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์กำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks ก็จะขอบคุณมาก ๆ เลยนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กด subscribe นะ ก็ฝากช่องเล็ก ๆ ของเปิ้ลเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย